สวัสดีครับ กลับมาสู่รายการของช่องห้องพระ เหมือนเช่นเคยครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เป็นคลิปที่ เราจะมาพูดคุยกันในหัวข้อที่ เป็นโอกาสพิเศษ สำหรับผมเองนะครับ เพราะว่า ผมเอง เอ่อในเดือนนี้นะครับ ถือว่าเป็นเดือนที่ ผมเองได้รู้จักบทสวดจักรพรรดิ และได้ลองสวดบทสวดจักรพรรดิครบ สองปีครับ ต้องบอกว่าผ่านไปเร็วเหลือเกิน แต่ เป็นช่วงเวลาที่ผ่านไปเร็วและ เปี่ยมไปด้วยความรู้สึกที่ มีคุณค่าในตัวเอง รู้สึกว่าเป็นชีวิตที่ ดีเป็นเวอร์ชั่นชีวิตที่ผมมักจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชั่นที่ผมรักตัวเองที่สุดตลอดในช่วง ชีวิตยาวๆเนี่ยนะครับของผมมี สิ่งที่เราเจอมากมายชีวิตคนเราได้เจอสิ่งต่างๆมากมายแต่ในช่วงชีวิต สองปีที่ผ่านมาต้องบอกว่าเป็นสองปีที่ ผ่านสิ่งต่างๆเยอะแต่ ผ่านไปได้ เรียกว่าผ่านไปได้ ด้วยดี ผ่านไปได้ด้วยความรู้สึก ที่กล้าพูดได้ว่า หากไม่มีบทสวดจักรพรรดิก็ เชื่อว่า คงไม่มี เรื่องราวในปัจจุบันแบบนี้นะครับ เพราะ เราเชื่ออยู่แล้วว่า กรรมเป็นเครื่องที่ ทำให้เรา เป็นแบบนี้ในปัจจุบันกรรม ในปัจจุบัน เป็นเครื่องเป็นพิมพ์เขียว หนึ่งเป็นพิมพ์เขียวหนึ่งนะครับที่ทำให้ชีวิตเรา เป็นอย่างไรในอนาคตและ อดีตที่ผ่านมาเองก็ เป็นเหมือนอนุสาวรีย์ หนึ่ง แห่งกรรมของเราว่าเราเคยทำอะไร ไว้มาแล้วบ้างเราเคย ทำสิ่งดีอย่างไรไว้แล้วบ้าง เรา ประสบความสำเร็จในการทำกรรมดีอย่างไรบ้างและล้มเหลวกับมันอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่า ในช่วงสองปีที่ผ่านมานะครับ เป็นช่วงเวลาที่พิเศษมากๆผมเคยเล่าไปแล้วว่าการที่ได้เจอบทสวดจักรพรรดิและได้เจอหลวงตาม้าเป็น ความพิเศษ สุดที่เรียกว่า เป็นความบังเอิญสุดพิเศษนะครับความบังเอิญไม่มีในโลกนะครับไม่ความบังเอิญไม่มีในพุทธศาสนานะครับ แต่สำหรับผม มันเป็นความบังเอิญที่ที่พิเศษครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะ ผม ไม่เคยรู้จักหลวงตาม้าไม่เคย รู้จักหลวงปู่ดู่บ้าง แต่ไม่ได้ลงลึกไม่ได้อ่านธรรมะอะไรผมเป็นคนธรรมดาที่ เอ่ออยู่ในโลกโลกทางโลกโลกทำงานกินเที่ยวปกติ และด้วยความเป็นทุกข์มากๆนะครับ ผมผมแน่ใจว่าผมเป็นทุกข์มากๆตอนนั้นแล้วผมก็ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังเนาะผมขออนุญาตเล่าให้ฟังอีกคร่าวๆนะ ผมก็ รู้สึกว่าชีวิตมันเผชิญกับปัญหาเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ อยู่ดีๆก็อยากจะพึ่งพาบารมีของพระเครื่องที่ที่สะสมไว้บ้างนะครับไม่ได้เป็นคนสะสมพระไม่ได้เป็นเกจิพระอะไรขนาดนั้นแค่สะสมไปตามภาษาเพราะว่าเข้าวัด ทำบุญ บ่อยๆก็ชอบไปสะสมก็คิดว่า สวยงามดีและอยากจะเก็บไว้เผื่ออนาคตจะเอาไปให้ลูกให้หลานอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราเคยแขวนพระ แขวนตั้งแต่เด็กไม่เคยไม่เคยขาดเลยแล้วอยู่ดีๆก็ ในช่วง สองสาม ปีก่อนหน้านั้นนะครับ สองปีก่อนและสามปีก่อนหน้าที่จะถึงสองปีนั้น ก็ถอดพระออกแล้วก็รู้สึกว่า <coughs> เราไม่เหมาะจะแขวนเพราะมันกินเหล้าเมายาเยอะแล้วก็ มีทำดีทำไม่ดีบ้างก็เลยรู้สึกผิดต่อการแขวนพระนะครับก็เลยแขวนถอดออก อยู่ดีๆวันนั้นที่ ที่รู้สึกเป็นทุกข์มากๆนะครับก็เลยไปหาพระมา แล้วก็เอ๊ะพระองค์ไหนนะที่จะมาช่วยเราใน เอ่อเรื่อง เอ่อโชคลาภ ช่วยเรา ให้พ้นจากอุปสรรคนะครับ ก็เลยอ่ะเลือกเสร็จไปหาที่เลี่ยมหน่อยเพื่อจะได้มาแขวน ก็เลยออกไปแล้วขับรถไป ก็ไปวัดแถวบ้านนะครับ แต่เป็นวัดที่ผมไม่เคยไปทั้งที่ผมเนี่ยไปไหว้พระทำบุญ วัดเนี่ยรอบๆฝั่งเนี้ย ฝั่งแถวบ้านเนี่ยที่นนทบุรีเยอะแยะมากมาย อยู่ดีผมเข้าไปที่ท่าอิฐ ก็ไปเจอวัดหนึ่ง มีคนเต็มเลย ทำเขาทำอะไรไม่รู้มีงานอะไรก็ไม่ทราบได้ก็เลยขับไปเรื่อยๆขับไปอ้าวลองไปจอดกับเขา เล่าโดยย่อๆนะครับอ้าวก็ได้พบว่าอ๋อเป็น เป็นการเป็นงาน ร่วมบุญหรืออะไรสักอย่างหนึ่ง รปภ.ก็เล่าว่าอ๋อเป็นหลวงตาม้าท่านเป็นเกจินู่นนี่นั่นนะครับ ผมก็เลย อ่ะ เข้าไปดูสักหน่อยดีกว่าถือว่าเป็นเรื่องแปลก ก็ ผมไม่ได้คิดถึงเรื่อง เอ่อ บุญนำพาไม่ได้คิดถึงเรื่องครูบาอาจารย์ไม่ได้คิดเลยเพราะว่าใจมันห่างจากพระมากผมคิดแต่ว่ามันแปลกดี ทั้งทั้งที่จริงๆเราสามารถตีความอะไรได้เยอะแยะมากมายนะครับ ผมก็เลยเดินเข้าไปดูแล้วผมก็ พบว่าอ๋อเขากำลังสวดมนต์กันโอ้ยมีที่บูชาพระด้วยอ้าวดีเลย search ดูดีกว่าว่าหลวงปู่ดู่เป็นใครหลวงตาม้าเป็นใครอ๋อท่านมีประวัติความเป็นมาอย่างนี้นะอ่ะ ไหนๆก็ ตั้งใจจะมาแขวนพระอยู่แล้ว ก็บูชาไว้หน่อย ก็บูชาประคำแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น เหรียญ ดวงโพธิญาณนะครับไม่ใช่ไม่ใช่เหรียญ ไม่ใช่เหรียญนี้ไม่ใช่เหรียญนี้นะครับก็เป็นดวงโพธิญาณก็เลย ได้มาขึ้นไปลองขึ้นไปดูดีกว่าว่าเขาทำอะไรกัน ก็พบว่าเขาสวดมนต์กันนะครับ สวดมนต์คาถาที่เรียกว่าคาถามหาจักรพรรดิ ก็นั่ง นั่งดู แผ่นสวดดูไม่ชัด search ในเน็ตดูดีกว่าก็พบว่าอืมเป็นบทสวดที่อ่าเขาบอกว่าพลิกชีวิตนั่นนี่เราก็ ก็คนมันห่างจากพระนะผมไม่รู้สึกว้าวอะไรสักนิดนะครับผมก็แค่เอาแปลกดิ อ่านตาม จนกระทั่งหลวงตามาฝนก็ตกพุ่มผมก็ไม่คิดว่าเป็นเรื่องแปลกอะไร ใจมันห่างจากพระนะ ขึ้น มา หลวงตาขึ้นมาทุกคนก็เข้าไปกราบอ้าวเราก็เห็นเราก็ต่อแถวสวดมนต์ไปด้วยไปกราบด้วยไปกราบโอ้ หลวงตาท่านนี้นะเมตตาจังเลย พอท่านสัมผัสหลังเนาะท่านครอบวิมานเราไม่รู้จักว่าคืออะไร เราก็รู้สึกว่าโอ้ยมันเย็น มันรู้สึกเย็นอกเย็นใจรู้สึกรู้สึกสบายใจจังเลย ก็กราบท่านสวดมนต์เสร็จก็ก็กลับเพราะว่าได้ทุกอย่างอย่างที่ต้องการแล้วได้พระละไม่ต้องเลี่ยมด้วยได้พระที่เลี่ยมแล้วเอาพระที่วัดนี้เขาเลี่ยมให้แล้วนะครับเราก็เลยเออก็ดีเหมือนกันเราก็นี่เลยเราก็มาดูอืม เออทำไมต้องเป็นประคำเนาะไม่คิดอะไรเลยจริงๆเพราะมันใจอย่างที่ผมบอกนะครับ ใจผมห่างจากการ สวดมนต์มานานมากทั้งที่เป็นคนสวดมนต์นะครับ ก็ไม่ได้คิดอะไรก็เอาไปเอาไปฝากญาติพี่น้องเอาไปฝาก คนที่เรารัก บูชาไปแล้วก็ จะกลับแล้วก็ขึ้นรถ มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ผมอาศัยนั่งเขาไปเพื่อไปกดตังค์ครับเขาก็เล่าว่า เขาเจอผมตอนตอนที่กำลังจะออกตอนที่จะขับรถไปนะเขาบอกว่าเนี่ยนะเขาถูกหวยเขาสวดมนต์เขาอะไรผมก็ว้าว <laughs> ผมคิดแค่นี้เลยว้าวแล้วก็ อ่ะไปลองสวดดีกว่าจะได้ถูกหวย คิดแค่นี้จริงๆทั้งที่ในเน็ตเนี่ยเขาเขียนเยอะมากว่าบทสวดนี่พลิกชีวิตนู่นนี่นั่น ไม่คิดสักนิดเลยครับ เรื่องพลิกชีวิตคิดแค่ว่าถูกหวยก็พลิกชีวิตแล้วนะครับ ก็จนกระทั่ง ผ่านการสวดลองสวดสวดแบบโลภโลภแบบกิเลสกิเลสนะครับสวดเป็นระยะเวลาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับก็ อาจจะอะไรก็ไม่รู้นะครับ ก็เริ่มมาอ่าน ประวัติเริ่มมาศึกษา เริ่มมา <coughs> ขออภัยฮะเริ่มมาฟังธรรมะหลวงตาม้าเริ่มย้อนฟัง เริ่มรู้แล้วว่าต้องไปตามที่ถ้ำเมืองนะตามที่ เอ่อ Facebook รู้แล้วว่าต้องไป YouTube ตรงไหนกลายเป็นตอนนี้ผมผมทำงานด้านออนไลน์อยู่แล้วด้วยนะครับทำงานด้าน Marketing ออนไลน์ Creative ก็เลยรู้อะไรทีนี้หา search ข้อมูลสนุกเลย จึงได้พบว่าการสวดจักรพรรดิ ไม่ใช่ การสวด อ้อนวอน สองปีที่ผ่านมาจนกระทั่งผมศึกษาเรื่อยๆจึงได้พบว่าการสวดจักรพรรดิแม้ว่าจะเป็นการที่ปฏิบัติที่เรียบง่ายมาก แค่สวดมนต์แค่ โมทนาบุญบันทึกบุญ ง่ายจังเลยอ่ะใจผมรู้สึกง่ายง่ายแต่ทำไม ทำไมคนถึงสวดมากมายและได้รับอานิสงส์มากมาย สิ่งที่ผมค้นพบในช่วงสองปีที่ผ่านมาคือ ในความง่ายทั้งหมดเนี่ยครับ มันแฝงรายละเอียดยิบย่อยเยอะแยะมากมายและสำคัญนะครับ ผม พูดเสมอว่าและพบว่าการสวดมนต์จักรพรรดิคือการปฏิบัติธรรมรูปแบบหนึ่งที่มีความละเอียดลึกซึ้ง อยู่ในความเรียบง่าย มีหลักธรรมมีแนวทางการปฏิบัติ ที่ตรงกับครูบาอาจารย์หลายท่านมาก คลิปนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับ ผมพบว่า วิธีการปฏิบัติแบบ สวดมนต์จักรพรรดิที่หลวงตาม้าท่านสอนและท่าน ท่านบอกกับเราว่าได้รับการถ่ายทอดจากหลวงปู่ดูเนี่ยครับ เป็นการปฏิบัติที่ มีความเชื่อมโยงกับ หลายๆสายการปฏิบัติมากแต่มีหนทางสุดท้ายปลายทางแบบเดียวกันคือการพ้นทุกข์พ้นจากทุกข์ปลายทางของการไปสู่ดินแดนนิพพาน แม้ว่าท่านจะปรารถนาโพธิญาณหรือเป็นสายการปฏิบัติแบบโพธิสัตว์ สุดสาสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาวกภูมิ หรือโพธิญาณ ปลายทางที่สุดแล้วก็คือการพ้นจากทุกข์พ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดนั่นเองนะครับทีนี้สิ่งที่ผม ได้เรียนรู้จากช่วงเวลาสองปีที่ผ่านมา ผมเรียนรู้ อยู่ สามอย่าง อย่างแรกครับผม ได้เรียนรู้ และเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองก็คือผมได้ กลับมาสู่ทางธรรม ข้อแรกเลยครับ ผมกลับมาสู่ทางธรรมสอง อ่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังเป็นข้อๆดีกว่า ผมกลับมาสู่ทางธรรมได้ด้วยวิธีการใด ต้องบอกว่าผมก็แบบโลกโลกผมบอกแล้ว เมื่อผมรู้จักการสวดจักรพรรดิรู้จักหลวงตาม้าผมอย่างที่ผมบอกเนาะผมสนใจในเรื่องพระเครื่อง ผมก็เลยศึกษาว่าท่าน ทำพระ ให้คนบูชา รุ่นอะไรรุ่นอะไรบ้างผมก็ตามเก็บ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  มองผิวเผินนะครับก็เป็นเรื่องการทำบุญโดย มี พระเป็น เป็นเครื่องมือในการทำบุญ เป็นหนึ่งเป็นสื่อในการทำบุญเพราะว่าเราได้ร่วมบุญได้ฝากกระแส แต่สิ่งที่ผมรู้มากขึ้นคือเป็นสิ่งที่ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าการที่ เรามีพระเนี่ยนะครับ เราจะสามารถนำมาเป็นเครื่องในการปฏิบัติธรรมได้ผมไม่รู้ว่าการที่นำพระมากรรม นำพระมาสวดมนต์การแขวนพระและสวดมนต์จะเป็นสิ่งที่ช่วยให้ชีวิตเรามัน มันได้รับอานิสงส์อะไรแต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือ พระเครื่องเนี่ยนะครับ ในสายหลวงตาม้าท่านสอนว่าพระเครื่องไม่ใช่แค่วัตถุมงคลแต่คือเครื่องมงคลที่ทำให้เกิดมงคล หมายความว่าอะไรหมายความว่าเป็นเครื่องที่เรานำมา แขวน เป็นสื่อในการปฏิบัติสื่อในการรวมกำลังและแผ่บุญ ถามว่าแล้ว มันถูกปรับใช้ถูกประยุกต์กับสายการปฏิบัติอื่นได้ไหมแน่นอนว่า สิ่งที่ผมเรียนรู้ก็คือพระเครื่องทุกองค์เนี่ยนะครับท่านมีพุทธคุณมีบารมีอยู่แล้วเพราะว่าครูบาอาจารย์ ท่านประสิทธิ์ ประสาทประสิทธิ ปลุกเสกอธิษฐานจิตเนี่ยท่านไม่ได้แค่ อธิษฐานจิตด้วยกำลังของท่านท่านใช้กำลังของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระเกจิต่างๆท่านก็ มีกุศโลบายมีวิธีการ มีศาสตร์ที่ ที่ลึกซึ้งต่างๆกันไปแต่แน่ๆว่าการที่มีรูปลักษณ์พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ยก็คือใช้กำลังของไตรสรณคมอยู่แล้วดังนั้นสิ่งที่ผมรู้ก็คือ พระเครื่องเนี่ยนะครับ เราแขวน เราอาราธนาแต่สิ่งที่เหนือไปกว่านั้นคือเราก็ได้นำมาปฏิบัติเราได้ อนุสติต่างๆจากการแขวนเราเกิดสติต่างๆและสำคัญคือเรานำมาสวดมนต์ก็เกิดเป็นบุญ เราได้รู้ว่าการสวดมนต์คือการทำทานศีลภาวนา นั่นคือชัดเจนมาก คือเราได้เริ่มกลับมาในทางธรรมแล้ว ที่สำคัญไปกว่านั้นความสำคัญจุดที่ดีมากๆสำหรับผมคือ ผมได้กลับไปเรียนรู้ธรรมะได้อ่านธรรมะได้ติดตามเพจธรรมะต่างๆมากมายเพราะ หลวงตาม้าท่านสอนว่า ควรบันทึกกระแสดีๆและตัดไปจากกระแส ลบๆกระแสที่ทำให้เราเป็นทุกข์กระแสที่ทำให้เราสร้างบาปสร้างกรรมสร้างกรรมต่างๆกรรมอะไร กายกรรมวจีกรรมมโนกรรม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงตอนนั้นคือ แน่นอนเรา อ่านธรรมะมากขึ้น นับถือครูบาอาจารย์ต่างๆมากขึ้นกลับไป ฟังธรรมะมากขึ้นสิ่งเหล่านี้แหละทำให้กลับมาในทางธรรมและคำสอนของหลวงตาม้า เรียบง่ายสุดๆแต่ลึกซึ้ง ผมยืนยันสำหรับตัวผมเองมุมมองส่วนตัวนะครับคำสอนหลวงตาม้าแม้ว่า ท่านจะตอบธรรมดา ตอบดู เป็นเรื่องง่ายๆตอบดูบางครั้งก็ดูเป็นเรื่อง ถ้าฟังแบบชั้นเดียวก็รู้สึกว่าเป็นปาฏิหาริย์ท่านบอกสวดนี่เองจะรวย ถ้าคิดเพียงเท่านี้นะครับ ท่านก็จะได้เพียงเท่านี้แต่หากท่านพิจารณาอย่างลึกซึ้งท่านจะรู้ว่าที่ท่านสอนไม่ได้มีอะไรเกินจากตำรับตำราจากครูบาอาจารย์ท่านอื่นสอนเลย เช่น สวดไปจะรู้เอง ก็เมื่อเราบันทึกสิ่งดีๆ เราสวดจนเกิดสติเกิดสมาธิ ปัญญาย่อมเกิดเป็นธรรมดาเพราะว่าความนิ่งของจิต เราเราเคยเป็นแก้วที่มันมีตะกอนฝุ่นคลุ้งแทบไม่รู้เลยว่าอันไหนเป็นตะกอนอันไหนเป็นหินอันไหนเป็น หินอันไหนเป็นเพชรอันไหนเป็นพลอยเราไม่รู้เลยแต่เมื่อไรที่จิตเรา ปฏิบัติอยู่บ่อยๆมันนิ่งมากขึ้นมันเริ่มรู้ว่านั่นคือ เศษผมอันนั้นมันคือเศษฝุ่นอันนั้นมันคือหยักใยอันนั้นมันคือ เพชร อันนั้นมันคือของดี เราจะเริ่มแยกได้ว่า อะไรเป็นอะไรและนั่นเองปัญญามันก็เกิดขึ้นจากตรงนั้นอันนี้ผมยังไม่ได้พูดอะไรที่มันลึกไปกว่าการที่ แบบโลกโลกนะครับเพราะว่าการปฏิบัติธรรมที่ทำอย่างไปเรื่อยๆมันมีความลึกซึ้งในระดับที่ระดับขั้นที่เกิดสมาธิในระดับต่างๆและได้รับประสบการณ์ต่างๆสิ่งเหล่านั้น เป็นสิ่งที่ครูบาอาจารย์ท่าน ท่านเหมาะที่จะพูดมากกว่านะครับผมเองก็ ก็พูดในเชิงโลกๆดีกว่าว่า เมื่อเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะได้เห็นเองก็ถ้าท่านบอกว่าสวดเราจะรู้เอง รู้ได้ยังไง ก็รู้เองจริงนะครับจากการปฏิบัติสองปีคิดได้เองมันปิ๊งแวบขึ้นมา เรารับสื่อที่เป็นสิ่งดีๆสุดท้ายเราก็ไปอ่านเจอ เราเจอคนดีๆ เจอคนที่ให้ความรู้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ สองปีที่ผ่านมา ถัดไปสิ่งที่เรารู้รู้อะไรอีกเราเรารู้ในทางธรรมแล้ว เรากลับมาในทางธรรมแล้วเรารู้เรื่องกรรมเรารู้ว่า กรรมเนี่ยมันสำคัญมากเราเคยรู้แบบเด็กๆเราไปทำบุญไปทำ ทำบุญที่วัด ปู่ย่าตายายเราสอนว่าทำดีได้ดีนะ อย่าไปทำกรรมนะ สิ่งที่เรารู้จากการสวดมนต์ผมรู้จากการสวดมนต์ก็คือผมรู้แล้วว่า ที่ที่ครูบาเออ ที่ ปู่ย่าตายายบอกทำดีได้ดีท่านก็สอนในแบบ ในแบบธรรมดาแบบ ไม่ได้อยากให้เข้าใจเรียกว่าท่านสอนแบบอยากให้เข้าใจง่ายๆนะแต่จริงๆแล้วคือถ้าเรารู้ในเรื่องกฎแห่งกรรมเราจะรู้ว่าอ่ะทำดีได้ดีมันเป็นคอนเซปต์นะครับแต่จริงๆแล้วคือ มันถึงมีคนบอกว่าทำไมทำดีไม่ได้ดีเพราะว่าจริงๆแล้วทำดี ไม่ได้ได้ดีเลยทันทีนะครับ แต่สิ่งที่เกิดทันทีคือทำดี เราได้ทำดีทันที ทำดีแล้วเกิดความดีทันทีทำดีแล้วเกิดเป็นกรรมดีทันทีแต่มันไม่ได้ส่งผลทันที การทำดี ได้ดีคือทำดีแล้วได้กรรมดี ทำดีแล้วได้ทำดี และ กรรมดีและการทำดี ทำเหตุปัจจัย ไปสู่ความที่ได้ดี เหมือนอย่างนี้ฮะ การทำดีผมเคยบอกว่าทำดีเหมือนการปลูกมะม่วงครับ มันมีเหตุและปัจจัยคือถ้าการทำดีหมายถึงการปลูกมะม่วง เรา ไม่ขุดดินปลูกมะม่วงได้ไหมไม่ได้ต้องขุดดินต้องเพาะ เมล็ด ต้องปลูกต้องเลี้ยงดูหากขาดปัจจัยอันหนึ่งอันใดต้นมะม่วงก็ออกผลช้า มีปัจมีปัจจัยใดที่จะทำเหตุได้บ้างในการปลูกมะม่วงอ่าเราต้องขุดดินใช่ไหม เราต้องหาพันธุ์มะม่วงที่ดีใช่ไหม เราต้อง เพาะประคบประหงมมันใช่ไหมรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยมันกำจัด ศัตรูพืชกำจัดวัชพืชใช่ไหม สุดท้ายเกิดเป็นผล นี่แหละครับคือการทำเหตุและปัจจัยคือ การทำดีหลากหลายประเภท ทำดีไปจนครบองค์ประกอบที่จะเกิดผลลัพธ์บางคนทำไมถูกหวยบางคนทำไม เจอคนดีก็ว่าเพราะว่าเขาทำเหตุ ทำเหตุและปัจจัยให้ให้มันถึงพร้อมคือการทำดีให้ถึงพร้อมนั่นเองนั่นคือเราได้เข้าใจว่าหุยตลอดเวลาเราเนี่ย กรรมดีกรรมชั่วมันเกิดขึ้นตลอดเวลานะเรานั่งทำงานปกติเนี่ยกรรมดีกรรมชั่วก็เกิดขึ้นตลอดเวลาเพราะว่าเราคิดมโนกรรมเราทำเนี่ยคือ เรากายกรรม เราพูดเป็นวจีกรรม ท่านถึงบอกว่าให้สวดมนต์สวดมนต์พยายามอย่าไปทำอย่างอื่นอย่าไปยุ่งกับคนอื่นอย่าไปรับกระแสอื่นเพราะว่า ขณะสวดมนต์กายกรรมวจีกรรมมโนกรรมมันดีหมดมันน้อยมากที่จะเกิดสิ่งไม่ดีมันน้อยมากที่จะมโนกรรมออกไป แน่ละความคิดมันมันดื้อที่สุดแล้วมันก็มีบ้างแต่ เราทรงอยู่ในการทำกรรมดีต่างๆมันเป็นกุศโลบายที่เฉียบขาดที่ที่แยบคายมากที่พยายามทำให้เราทรงอยู่ใน ทรงอารมณ์ทรงความดี ให้ อยู่อย่างสม่ำเสมอมันไม่มันอาจจะไม่ได้ตลอดเพราะว่าเรายังต้องอยู่ในทางโลกโลกผมเองยังต้องทำงาน ยังมีบ่นมีอะไรเป็นปกติแต่เมื่อไหร่ที่กลับมาสวดมนต์นั่นคือการกลับมาสู่การ ทรงอยู่ในความที่กรรมดี ต่างๆอย่างถึงพร้อม มากๆใกล้เคียงกับความ ความ <coughs> ความดีงามที่ควรจะเป็นที่สุดแล้วนั่นคือวิธีการที่ท่านสอนนั่นคือสิ่งที่เรารู้เรื่องกรรมและสำคัญคือเรารู้ว่า กรรมปัจจุบันเนี่ย สิ่งที่เป็นปัจจุบันมันก็มาจากอดีตและการทำปัจจุบันก็คือการสร้างไปสู่อนาคต นี่คือสิ่งที่ทำให้เราเข้าใจในเรื่องกรรม <coughs> ขออภัยฮะสุดท้าย ขออนุญาตทานน้ำนิดนึงฮะ <coughs> สุดท้ายสิ่งที่ผมรู้ <coughs> และเปลี่ยนไปก็คือ New Normal คือความธรรมดาที่ ความธรรมดาที่ <coughs> เกิดขึ้นในชีวิต ขออภัยครับเป็นความธรรมดาที่เกิดขึ้นในชีวิตที่มีความสุข คนที่สวดมนต์จักรพรรดิจะรู้ว่าสวดแล้วรู้สึกมีความสุขสบายใจจังเลยสุดท้ายจะอยากสวดเรื่อยๆอยากสวดทุกวันอยากสวดทุกเวลา สิ่งที่เกิดขึ้นใน New Normal คือเราก็เปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองให้อยู่ในกระแสของการสวดมนต์จักรพรรดิแบบหลวงตาม้าคืออะไร สวดมนต์บันทึกบุญเหมือนที่ในเสื้อเนี่ยครับสวดมนต์บันทึกบุญ สวดมนต์แล้วหมั่นบันทึกแต่กระแสดีๆอะไรไม่ได้ดี ที่มันไม่ดีก็อย่าไปยุ่งอย่าไปเผือกอย่าไปสน อย่าไป สร้างกรรมใหม่ ไอ้ทุกความทุกปัจจุบันที่เป็นทุกวันเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่ามันก็มาจากเราอย่าไปโทษคนอื่นมันก็เป็นกรรมที่เราทำทั้งนั้นนะฮะ ดังนั้นแล้ว เมื่อรู้อย่างนี้แล้วก็สร้างปัจจุบัน สร้างกรรมปัจจุบันให้ดีเพื่อสร้างอนาคตที่ดีให้ตัวเองนั่นเองครับนี่แหละครับ คือสิ่งที่ผมพบ ตลอดสองปีที่ผ่านมาจากการสวดมนต์ ผมยังไม่ได้พูดว่า สิ่งที่เกิดขึ้น และได้พบเห็นเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพูดต่อในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปฟัง คลิปต่อไปในคลิปหน้า พบว่าแล้วสองปีที่ผ่านมา ผมได้เจอประสบการณ์อะไรบ้างในการสวดมนต์สำหรับวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ